เนื้อปลาลงไปเลยครับ เอาเนื้อปลาลงไปนี่ห้ามคนหรือห้ามแตะต้องนะครับ
เอากระทะเลย
เพราะว่าจีลาตินในตัวปลาเนี่ยครับมันจะแตกแล้วมันสิเฮ็ดให้น้ำซุปเราคาวครับพอจะเริ่มสุกแล้วเราก็จะตักพวกฟองออกครับ
อืม มาทำอะไรกิน
จะเติมใบมะกรูดแล้วก็เอาพริกลง
พระเวสสันดร ผู้มอบทุกสิ่งให้แก่ผู้ร้องขอเมื่อพญาช้างขู่เมือง คนขอไปเจ้าชายจึงถูกขับไล่ไปยังป่าหิมพานต์และแม้จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ในชีวิต เจ้าชายก็ยังคงยกให้แก่ผู้อื่น เรื่องราวจะเป็นยังไงจะจบลงแบบไหน เกิดเรื่องวุ่นวายอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวมารับชมกันกับเรื่องราวของพระเวสสันดรครับ
น่ะ ยอดวิวเยอะไหม
กาลครั้งหนึ่ง
ฮะ
ยอดวิวเยอะไหม
นานมาแล้ว บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งมีพระอินทร์เป็นผู้ปกครอง
คืออะไรนะ
ขณะนั้นเองครับ เทพธิดานามว่านางผุสดีมเหสีของพระอินทร์ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่จะต้องลงไปเกิดยังโลกมนุษย์ พระอินทร์จึงประทานพรให้แก่นางสิบประการ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งให้นางมีในตาสีดำสนิทเหมือนกับลูกเนื้อทราย ข้อสองให้นางมีคิ้วดกดำ ข้อที่สามให้นางยังคงชื่อผุสดีตามเดิม ข้อที่สี่ขอให้ลูกของนางเนี่ยรักในการให้ทาน ข้อที่ห้าถ้าหากนางตั้งท้อง ท้องของนางจะไม่โตขึ้นเลย ส่วนข้อที่หกเนี่ยเต้านมของนางจะไม่หย่อนยาน ข้อที่เจ็ดผมของนางจะไม่หงอกขาว ข้อที่แปดนางจะมีผิวพรรณงดงามละเอียดละออ ข้อที่เก้านางจะสามารถช่วยนักโทษประหารให้รอดชีวิตได้ ส่วนข้อที่สิบพระอินทร์ได้ขอให้นางไปเกิดเป็นพระมเหสีแห่งแคว้นสีพี หลังจากที่พระอินทร์ให้พรแก่นางผุสดีเรียบร้อยแล้ว เขาก็ส่งให้เธอลงไปเกิดยังโลกมนุษย์ เป็นพระธิดาของพระเจ้ากรุงมัทราช และได้ชื่อว่านางผุสดี เมื่อนางผุสดีเติบโตจนมีอายุได้สิบหกปี นางก็ได้ไปอภิเษกกับพระเจ้าสนชัย กษัตริย์แห่งเมืองสีพี ไม่นานนัก นางผุสดีก็ตั้งท้อง และท้องของนางเนี่ยก็ไม่โตขึ้นเลยแม้แต่น้อย หน้าท้องยังคงแบนราบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำให้นางสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนปกติ ไม่ต้องลำบากปวดหลังเหมือนกับคุณแม่คนอื่นๆ จนกระทั่งเวลาผ่านไปสิบเดือน นางผุสดีก็เกิดอยากจะออกไปเที่ยวชมบ้านเมืองและพบปะประชาชน ก็เลยเสด็จออกไปซื้อของนอกวังหลวง แต่ในขณะที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับการจับจ่ายอยู่นั่นเองล่ะครับ นางผุสดีก็รู้สึกเจ็บท้อง และได้คลอดลูกชายออกมาภายในตรอกของตลาดแห่งนั้น ลูก ของนางผุสดีจึงได้ชื่อว่าพระเวสสันดร ซึ่งมีความหมายว่าระหว่างย่านการค้าขายนั่นเองครับ และในวันเดียวกันนั่นเองนะทุกคนก็มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นพร้อมกัน เนื่องจากว่านางช้างฉับพลันได้ตกลูกเป็นช้างเผือกขาวบริสุทธิ์ จากนั้นนางก็นำเอาลูกช้างเผือกของตัวเองมาปล่อยไว้ที่คอกม้าของเมืองสีพี เมื่อพระเจ้าสนชัยได้ทราบ เขาจึงมอบลูกช้างเผือกตัวนั้นให้เป็นช้างคู่บารมีของพระเวสสันดร และตั้งชื่อให้กับช้างเผือกว่าช้างปัจจยนาคครับ เมื่อพระเวสสันดรเติบโตขึ้นมาหน่อยนะครับ เขาก็เป็นเด็กที่น่ารัก และก็ชอบให้ทานเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติของมีค่ามากมายแค่ไหน เขาก็มักจะมอบให้กับคนยากไร้ โดยไม่มีความรู้สึกเสียดายเลยแม้แต่น้อย พระเวสสันดรจึงกลายเป็นที่รักใคร่ของประชาชนทุกคนตั้งแต่เด็กๆ พอพระเวสสันดรอายุได้ สิบหก ปีเนี่ยนะครับ เขาก็ได้อภิเษกกับนางมัทรีและถูกแต่งตั้งให้ขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองสีพีสืบจากบิดา จากนั้นไม่นานนัก พระเวสสันดรก็มีลูกกับนางมัทรีเป็นลูกชายหนึ่งคน ชื่อว่าชาลี และลูกสาวอีกหนึ่งคนนามว่ากันหา และตั้งแต่เด็กจนตอนนี้เนี่ยนะครับ พระเวสสันดรก็ยังคงหมั่นให้ทานอยู่เสมอ จนกลายเป็นที่เลื่องลือไปไกลหลายต่อหลายเมือง กระทั่งวันหนึ่งครับ ขณะที่พระเวสสันดรกำลังนั่งช้างปัจจัยนาคเที่ยวชมเมืองของตนเองอยู่นั้น ได้มีราชทูตพราหมณ์แปดคน เดินทางมาจากเมืองกาลิงคราช เพื่อขอความช่วยเหลือจากพระเวสสันดร เนื่องจากตอนนี้เนี่ยเมืองกาลิงคราชกำลังประสบปัญหาภัยแล้งฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลข้าวยากหมากแพง ประชาชนพบกับความยากลำบาก เจ้าเมืองจึงอยากจะขอช้างเผือกปัจจัยนาคช้างคู่บารมีของพระเวสสันดรกลับไปยังเมืองกาลิงคราช เพราะเชื่อกันว่าช้างปัจจัยนาคนั้นเป็นช้างวิเศษ หากไปอยู่ที่เมืองไหนก็จะทำให้เมืองนั้นมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ เมื่อพระเวสสันดรทราบดังนั้น เขาก็ลงจากหลังช้าง แล้วก็ยกช้างเผือกปัจจัยนาคให้แก่พราหมณ์ทั้งแปดทันที เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่กำลังเดือดร้อน แต่ทว่าชาวเมืองสีพีเนี่ยกลับไม่พอใจในสิ่งที่พระเวสสันดรทำนะครับ เพราะคิดว่าการยกช้างมงคลให้กับเมืองอื่น อาจจะทำให้ในอนาคต เมืองสีพีต้องลำบากซะเอง ชาวเมืองจึงนำเอาเรื่องนี้ไปแจ้งให้กับพระเจ้าสนชัยได้รับรู้ และให้จัดการลงโทษขับไล่พระเวสสันดรให้ออกไปจากเมืองซะ เพื่อประโยชน์สุขของชาวเมือง พระเจ้าสนชัยจึงไม่มีทางเลือก ต้องออกคำสั่งขับไล่ให้ลูกชายออกไปจากเมืองทันที แม้นางผุสดีผู้เป็นมเหสีเนี่ยจะห้ามเอาไว้แล้วก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจพระเจ้าสนชัยได้ เพราะหน้าที่กษัตริย์นั้นยิ่งใหญ่กว่าหน้าที่ของพ่อหลายเท่านัก ซึ่งฝ่ายพระเวสสันดรเนี่ยก็เข้าใจนะครับ จึงไม่ขัดคำสั่งของพ่อเลยแม้แต่น้อย แต่ก่อนที่พระเวสสันดรจะจากชาวเมืองไป เขาได้บริจาคทานที่เรียกว่า สัตตสดกมหาทาน เป็นทานใหญ่อย่างละเจ็ดร้อยไม่ว่าจะเป็นช้างเจ็ดร้อยเชือกม้าเจ็ดร้อยตัว รถเจ็ดร้อยคัน สตรีเจ็ดร้อยนางวัวนมเจ็ดร้อยตัวทาสและทาสีอีกอย่างละเจ็ดร้อยมอบให้แก่ประชาชนเมืองสีพีให้ได้อยู่ดีกินดีสืบต่อไป แม้จะพยายามขับไล่พระองค์ให้ออกไปจากเมืองก็ตาม เมื่อนางมัตสีและลูกๆได้รู้ว่าพระเวสสันดรจะต้องออกจากเมือง พวกเขาก็อยากจะขอติดตามไปด้วย พระเจ้าสนชัยเนี่ยก็พยายามห้าม พร้อมกับขอให้หลานทั้งสองอยู่กับตนเองต่อไป แต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ กระทั่งรุ่งเช้าของวันต่อมา พระเวสสันดร นางมัตสี กันหาและก็ชาลีก็เดินทางออกจากเมืองสีพีร่วมกัน โดยพระเวสสันดรเนี่ยเป็นผู้ขับรถเกวียนที่ลากโดยละมั่งสองตัว ส่วนนางมัตสีและลูกๆก็โดยสารอยู่บนรถอย่างสบาย กระทั่งเดินทางออกจากเมืองสีพีมาได้สักพัก จู่ๆเนี่ยก็มีพราหมณ์เฒ่าสี่คน เดินเท้าเปล่าออกมาจากป่า แล้วก้มกราบขอรถเกวียนจากพระเวสสันดร และแน่นอนครับว่า คนที่ชอบให้ทานอย่างพระเวสสันดรเนี่ยก็ไม่รีรอที่จะยกให้ทันที เมื่อพราหมณ์เฒ่าทั้งสี่ขับรถที่ลากด้วยละมั่งออกไปแล้ว พระเวสสันดรและครอบครัวก็พากันเดินเท้าลัดเลาะไปตามป่าต่อไป จนกระทั่งไปถึงเมืองที่ชื่อว่ามาตุลานคร พระเจ้าเจตราชซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งเมืองนี้ก็ได้ออกมาต้อนรับพระเวสสันดรด้วยตัวเองเลยนะครับ
พ่อแม่
พร้อมกับขอให้พระเวสสันดรขึ้นปกครองเมืองมาตุลานคร แล้วใช้ชีวิตอยู่อย่างสุขสบายต่อไป แต่ฝ่ายพระเวสสันดรก็ขอปฏิเสธ เพราะเล็งเห็นว่าอาจจะเป็นเหตุให้เกิดความบาดหมางกัน ระหว่างเมืองสีพีกับเมืองมาตุลานครได้ พระเวสสันดรจึงแจ้งกับเจ้าเมืองว่า เขาตั้งใจจะสละทุกอย่าง แล้วออกบวชเป็นดาบสเพื่อบำเพ็ญตบะอยู่ที่เขาวงกตอย่างสงบกับครอบครัว เมื่อพระเจ้าเจตราชได้ฟังดังนั้น เขาจึงบอกเส้นทางไปยังเขาวงกตภายในป่าหิมพานต์ให้กับพระเวสสันดร
เอาขึ้นมาแล้ว
พร้อมทั้งรับสั่งให้พรานเจตบุตรไปคอยเฝ้าประตูทางเข้าป่าหิมพานต์เอาไว้ ไม่ให้มีใครเล็ดลอดผ่านเข้าไปรบกวนพระเวสสันดรได้ จากนั้นพระเวสสันดร นางมัตสี กันหาและก็ชาลี ก็พากันเดินเข้าป่าหิมพานต์มุ่งตรงไปยังเขาวงกตตามเส้นทางที่พระเจ้าเจตราชได้บอกเอาไว้ ซึ่งแม้ว่าเหล่าเทวดาเนี่ยจะช่วยกันย่นระยะทางให้แล้ว แต่ก็ต้องใช้เวลานานอยู่นะครับ กว่าจะไปถึง และเมื่อไปถึงที่นั่นเองครับ มีพลับพลาสองหลังตั้งตระหง่านอยู่กลางป่าดง ซึ่งเป็นพลับพลาที่พระอินทร์ได้บัญชาให้พระวิษณุกรรมลงมาสร้างเอาไว้ โดยพลับพลาหลังแรกสร้างไว้ให้พระเวสสันดรอาศัยหลับนอนในขณะที่ออกผนวชเป็นดาบส ส่วนอีกหลังเนี่ยก็เตรียมไว้ให้สำหรับนางมัทรีและลูกทั้งสอง นับตั้งแต่นั้นล่ะครับ พระเวสสันดรก็ได้บำเพ็ญตนอย่างเคร่งครัดภายในเขาวงกตแห่งนั้น โดยมีนางมัทรีและลูกๆคอยดูแลอยู่ไม่ห่างเลยล่ะครับ เมื่อกาลเวลาเคลื่อนผ่านไปสักพักที่เมืองกลิงครา
ไม่เยอะแต่ผิวใสสิวไม่หมดเลยยังไงนะนี่เลย Nivea Acne Repair ตัวช่วยลดสิวหน้าใสสยบวงจรสิวในเจ็ดวันด้วยห้าสารเติมสิวทรงพลังเริ่มจากเซรั่มจัดการสิวช่วยลดสิวต่างๆด้วยคอลลาเจนกำจัดสิวไม่มีสารกันแสงซึ่งทำลายผิวด้วยเซรั่มจัดการสิวก่อนใช้ต่อเรื่องสิวอักเสบและสิวต่างๆและดูลดลงสยบวงจรสิว
หลังจากที่ได้รับช้างปัจจยนาคเข้าเมืองไปแล้วฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลน้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาอีกครั้ง การค้าขายก็คลึกครื้นทำให้ชาวเมืองเริ่มอยู่สุขสบายมากขึ้น แต่ทว่าในเมืองแห่งนี้ยังมีพราหมณ์เฒ่าอยู่คนหนึ่งครับ ที่ยังคงดำรงชีพด้วยการขอทานไปวันๆ พราหมณ์ผู้นั้นมีนามว่าชูชก เป็นพราหมณ์เฒ่าที่ชาวบ้านรังเกียจ เพราะว่าชูชกเนี่ยเป็นชายอัปลักษณ์มีรูปร่างเตี้ยค่อมเอวคดผิดรูปผอมกระรองแต่พุงยื่น ฟันเขี้ยวก็เยินออกมาจากปากสองซี่ และตามตัวก็เต็มไปด้วยตุ่มเนื้อปูดโปนของเส้นเลือด แม้ว่าชูชกเนี่ยจะมีรูปร่างอัปลักษณ์นะครับ แต่เขาก็รู้จักอดออมนะทุกคน เขาได้เก็บเงินที่ไปขอทานมาได้เป็นจำนวนมากถึงหนึ่งร้อยกระสาบ แล้วนำเอาเงินนั้นไปฝากไว้กับเพื่อนคนหนึ่งในหมู่บ้านพราหมณ์ เพราะเขากลัวว่าจะมีคนมาขโมย กระทั่งวันหนึ่งครับ ชูชกได้กลับไปขอเงินคืนจากพราหมณ์คนนั้น แต่กลายเป็นว่าพราหมณ์ผู้นั้นได้นำเงินที่ชูชกฝากเอาไว้ไปใช้จ่ายจนหมดแล้ว เมื่อพราหมณ์ไม่มีเงินจะคืนให้กับชูชก เขาจึงจำใจต้องยกนางอมิตดา
อืม
ลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาให้ไปเป็นเมียของชูชกแทน ซึ่งนางอมิตดานั้นนะครับ เป็นสาวที่สวยมากๆ เชื่อฟังคำของพ่อแม่ทุกอย่าง เมื่อเธอได้ย้ายมาอยู่กับชูชกแล้ว นางอมิตดาก็ปฏิบัติหน้าที่ภรรยาของตนเองเป็นอย่างดี ทั้งปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนให้สะอาดอยู่เสมอ คอยหุงหาอาหารรสเลิศให้กับชูชกได้กินอย่างมีความสุข จนผู้ชายทั้งเมืองเนี่ยพากันอิจฉาชูชก เหล่าบรรดาสามีทั้งหลายจึงกลับไปต่อว่าเมียของตัวเอง ว่าพวกนางเนี่ยไม่ดีเท่ากับนางอมิตดาเลยสักคนทำให้บรรดาเมียเมียเนี่ยผ่านไม่ชอบนางอมิตดาไปด้วย นางอมิตดาจึงมักจะถูกผู้หญิงในหมู่บ้านรังแกและด่าทออยู่เสมอ จนกระทั่งนางทนไม่ไหว ร้องห่มร้องไห้ไปฟ้องชูชกว่านางเนี่ยไม่อยากจะทำงานบ้านงานเรือนอีกต่อไปแล้ว ฝ่ายชูชกที่หลงเมียมากๆก็เลยขออาสาจะทำงานบ้านทุกอย่างแทนเองแต่นางอมิตดาเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับเพราะเห็นว่ามันผิดประเพณีทันใดนั้นเองล่ะครับผมพระอินทร์บนสวรรค์ก็บันดาลให้นางอมิตดารู้เรื่องของพระเวสสันดรผู้มุ่งมั่นในการให้ทานทุกอย่างเพื่อจะช่วยให้พระเวสสันดรเนี่ยได้บริจาคทานที่ยิ่งใหญ่และยากที่สุดนางอมิตดาจึงขอให้ชูชกเดินทางไปยังเขาวงกตเพื่อไปขอชาลีกับกันหาลูกของพระเวสสันดรกลับมาเป็นทาสรับใช้เฒ่าชูชกที่รักเมียมากๆก็รีบเดินทางออกจากเมืองกลิงคราชทันทีมุ่งตรงเข้าไปยังเขาวงกตในป่าหิมพานต์เมื่อเฒ่าชูชกเดินทางมาถึงปากทางเข้าป่าหิมพานต์เขาก็ได้เจอกับหมาล่าเนื้อของพรานเจตบุตรผู้ทำหน้าที่เฝ้าทางเข้าป่าแห่งนี้เฒ่าชูชกเนี่ยนะครับโดนหมาไล่กัดจนต้องปีนขึ้นต้นไม้และไม่สามารถลงมาได้เลยเมื่อพรานเจตบุตรมาพบเขาก็ง้างธนูเตรียมยิงเฒ่าชูชกทันทีเพราะหน้าที่เพียงหนึ่งเดียวของเขาก็คือห้ามไม่ให้ใครเข้าไปรบกวนพระเวสสันดรเด็ดขาดแต่เฒ่าชูชกเนี่ยก็ไหวตัวทันเขารีบออกอุบายว่าตนเนี่ยเป็นตัวแทนของพระเจ้าสนชัยให้มาเชิญพระเวสสันดรกลับเมืองสีพีตามเดิมซึ่งพรานเจตบุตรเนี่ยก็หลงเชื่อนะครับแทนที่จะยิงชูชกให้ตายเขากลับบอกเส้นทางที่ถูกต้องให้กับชูชกเพื่อให้เดินทางไปหาพระเวสสันดรได้อย่างถูกต้องครับ เฒ่าชูชกที่รอดตายจากพรานเจตบุตรมาแล้วเขาก็เดินทางเข้าไปยังเขาวงกตตามเส้นทางที่ได้ทราบมา กระทั่งฟ้ามืดชูชกก็ได้พบกับอาสมของพระฤาษีตนหนึ่งเขาจึงเข้าไปขออาศัยเพื่อหลับนอนและในคืนนั้นเองล่ะครับนางมัตสีที่นอนหลับอยู่ในพลับพลากลางป่าก็ได้ฝันว่ามีชายตัวสูงใหญ่เอาดาบมาตัดแขนควักหัวใจและก็ดวงตาทั้งสองของเธอไปพอตื่นขึ้นในตอนเช้านางก็รีบนำความฝันนี้ไปปรึกษาพระเวสสันดรทันทีที่พระเวสสันดรได้ฟังเขาก็นิมิตเห็นว่าจะมีคนมาขอกันหากับชาลีลูกของพวกเขาไปและถ้าหากนางมัตสีรู้เข้านางก็คงจะไม่ยอมแน่ๆและก็จะทำให้การบริจาคทานของเขาไม่สำเร็จลุล่วงพระเวสสันดรจึงอ้างว่าความฝันนั้นอาจจะเป็นเพราะนางไม่ค่อยสบายแต่นางมัตสีเนี่ยก็ไม่ได้คิดแบบนั้นครับเพราะนางเนี่ยเชื่อว่าความฝันของตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นลางร้ายวันนั้นนะครับเธอจึงกำชับกับลูกชายและลูกสาวว่าให้อยู่ใกล้ๆพ่อเอาไว้ให้เชื่อฟังพ่อทุกอย่างก่อนจะออกไปหาผลไม้ในป่าตามกิจวัตรประจำวันของเธอ ฝ่ายเฒ่าชูชกเองเนี่ยนะครับ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น เขาก็ไปกล่าวลากับฤาษีแล้วออกเดินทางต่อจนมาถึงพลับพลากลางป่า เฒ่าชูชกเนี่ยก็ไม่รอช้าครับ เข้าไปกราบขอกันหาและชาลีจากพระเวสสันดร เพื่อนำกลับไปเป็นคนรับใช้ของเมียที่บ้านทันที เมื่อกันหาและชาลีได้รู้ว่ามีคนมาขอพวกตนจากพ่อ ทั้งสองก็รู้ทันทีเลยนะครับว่าพ่อเนี่ยต้องยอมยกให้แน่ๆ พวกเขาจึงรีบพากันลงไปแอบในสระบัว โดยการค่อยๆเดินถอยหลังลงไป เพื่อให้รอยเท้าเนี่ยดูเสมือนว่ากำลังเดินขึ้นจากสระบัว แล้วก็นำเอาใบบัวเนี่ยมาบังกายเอาไว้ เมื่อพระเวสสันดรเรียกหาลูกทั้งสอง แต่ไม่มีใครตอบรับ จึงออกตามหา แล้วก็ได้เห็นรอยเท้าที่สระบัว เขาก็รู้ทันทีว่าสองพี่น้องเนี่ยกำลังซ่อนตัวอยู่ในนั้น พระเวสสันดรเนี่ยเรียกให้ลูกขึ้นมาจากน้ำถึงสามครั้ง แต่ทั้งสองก็ไม่ยอมขึ้น